สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย นะครับมีคนเขาอยากจะเห็นต้นชมพู่น้ำดอกไม้ ว่าเวลามันออกลูกต้นมันจะเป็นยังไง อันนี้ก็เลยพามาชมนะครับ เห็นไหมครับไอ้ที่ขาวๆนั่นถุงห่อไว้ เห็นแต่ถุงน่าจะไม่เห็นภาพนะครับว่าลูกหน้าตาเป็นไงแน่ ตอนนี้ตัดแต่งแล้วเหลือสูงประมาณสัก2-3 เมตรน่าจะได้อยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวจะแกะถุงให้อวดซะหน่อยนะครับว่าลูกมันเป็นยังไงตอนนี้มันสุกแล้ว เดี๋ยวไปดูกันครับ ถ้าไหนสุกก็จะเก็บด้วย อันไหนที่ยังไม่สุกก็เดี๋ยวห่อกลับไปเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวไปแกะให้ดูแล้วกัน ไปครับเดี๋ยวไปดูกัน ก็ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ ยังไม่สุกนะครับ เขียวๆอยู่ ส่วนนี้จะเหลือง สังเกตดูช่วงนี้ไม่ค่อยมีสีม่วงเลย สีไม่ค่อยออกชมพูนะครับ ช่วงแรกๆแสงเยอะแสงน้อยเพราะว่ามันพุ่ม คุมหมดผมเพิ่งจะตัดออกไป ครับต้องแต่งออก ไม่มีเวลาจริงๆแล้วต้องแต่งก่อนที่จะ ติดลูก ลูกที่ได้จะได้สีสวย อันนี้ก็เลยสีออกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้ห้อยติดดินเลยแบบนี้ นี่ก็สุกแล้ว มีซีกเดียวนะครับ ก็ ช่วงก่อนก็ห่อค่อนข้างช้าไปนิดนึงนะครับก็เลยมี นี่สุกแล้ว นี่ก็สุกแล้ว ช่วงนี้ลูกไม่ค่อยใหญ่เนาะ นี่ใหญ่ใหญ่ๆก็จะประมาณนี้ เต็มอุ้งมือแล้วสิ นี่สุกหมดแล้ว ถ้าห่อช้าไปก็จะโดนหนอนกิน เนี่ยโดนแล้วอันนี้เห็นไหม ห่อช้าไปหน่อย เรียบร้อย ถูกเจาะไปแล้ว นี่ล่ะ นี่รอดอยู่ นี่ก็สุกแล้ว ได้หลายอยู่นะนี่ ได้แล้ว ก็น่าจะได้แล้วมั้ง อุ๊ยร่วงแล้วอีกก็ดี เรียบร้อยได้มา1กะละมังครับ เพียบเลยเห็นไหม ลูกสวยๆ สุกไวเกินคาดนะผมกะว่าจะสุกช่วงปีใหม่ แสดงว่ามีปัญหาแล้วสุกไวขนาดนี้ แสดงน่าจะเป็นเพราะห่อช้าไปเพราะว่า สังเกตดูเน่าเยอะเลยอ่ะ นี่ก็เน่า นี่ก็เน่า เนี่ย จริงๆแล้วต้องห่อพอดอกบานก็ต้องห่อแล้ว ดอกโรยนะ อันนี้รอจน เท่านิ้วโป้งบางลูกก็ใหญ่เกินนิ้วโป้งแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูที่เนื้อเป็นไง มาดูหน่อยสิเป็นยังไงบ้าง ชุดนี้สีไม่ออกไม่ชมพูเลยครับดำไปไหมเนี่ยออกเหลือง มาดูลูกนี้แล้วกัน ลูกใหญ่นะ นี่ เม็ดจะต้องเป็นสีอย่างนี้ครับสีน้ำตาลแห้งๆเงี้ยแสดงว่าสุกเต็มที่แล้วหวาน ใช่ครับ ถ้าหวานไม่เต็มถ้าสุกไม่เต็มที่ จะมีฝาดปนนะครับ ไม่มีฝาดปนแล้ว แล้วดูเม็ด เม็ดจะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆแบบแห้งๆเงี้ย นะครับ ถ้า ยังดูเหมือนจะ เม็ดเหมือน ยังไม่แห้งเมล็ดมันถ้าออก เขาเรียกอะไรสดๆและฉ่ำๆแสดงว่ายังสุกไม่เต็มที่ นะครับแล้วมันก็จะรสมีฝาดปนเนื้อมัน อร่อยหวานนี่ไม่ได้แช่เย็นเลยนะถ้าแช่เย็นจะหวานกว่านี้อีก ไม่ได้ล้างอ่ะ กินเลย ไม่ต้องกังวลครับ อาจจะมีฝุ่นนิดหน่อย แต่สารเคมีไม่มีเลย ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงไม่ได้ ทำอะไรทั้งนั้นห่ออย่างเดียวครับ หวานฉ่ำ สุดยอด ปลูกเองกินเองเด็ดเอง เอาสักลูกก็กัน ชุดนี้ห่อช้าไปนี่ไงเห็นไหม เน่า ห่อช้าไปนิดนึง จริงๆต้องห่อเมื่อ อะไรอ่ะ พอดอกบานก็ต้องห่อแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนั้นไม่ค่อยว่างก็เลยไม่ได้ห่อ ลูกเล็กก็มีครับลูกจิ๋วๆลูกเล็กนี่คืออาจจะไม่อะไรอาหารน้อยแต่ว่าอร่อยนะครับหวาน ดูเนื้อดิ เนี่ยเนื้อจะไม่แตกต่างกันเห็นไหมดูเม็ด รสชาติไม่ต่าง เม็ดแห้งเนี่ยหอม อร่อย ชุดนี้เน่าไปค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าห่อช้าเนี่ยเห็นไหม ชุดนี้ห่อ เมื่อตอน ต้นเดือนตุลา ช้าไปนิดนึงเพราะว่าอะไร ว่าไม่มีเวลามาห่อมันนะครับ จริงๆแล้ว ต้องมาคอยดูไว้ถ้าดอกบานแล้วก็โรยเมื่อไหร่แล้วก็ต้องรีบห่อแล้ว ถ้ารอช้าปั๊บเนี่ยเรียบร้อยโดนหนอนเจาะ เป็นลูกปุ๊บมันเจาะแล้วไอ้แมลงวันทองเนี่ยมันสุดยอดมาก เนี่ยดูรอยเห็นไหมจะเห็นรอยอยู่ แสดงว่ามีรอยแล้วนั่นไงเห็นไหม เสียเยอะเลยครับ นี่ก็เหมือนกันเนี่ยเห็นรอยไหม น่าจะเรียบร้อยแล้วนั่นไงเห็นไหมครับ เนี่ยข้อเสียของมัน ครับเผลอไม่ได้ ช้าเสร็จนะครับสำหรับการที่เรา ห่ออย่างเดียวไม่มีฉีดสารเคมีเนี่ย จบเลย แล้วลูกถ้าดีๆเป็นไงครับดีๆก้นมันก็จะเรียบเห็นไหม ไม่มีแผลไม่มีรอยหยับย้ำ เป็นน้ำตาลเห็นไหมเนี่ย น่าจะเห็นอยู่นะ แสงไม่ค่อยมี นะ วูบวับ อันนี้เราเป็นไง ดูนี่สิ นั่นเห็นไหม เรียบร้อยเหมือนกันครับ รอยเจาะ เหลือไม่เท่าไหร่แล้วโดนหนอนเจาะหมด นี่ลูกหนึ่งเนี่ยรอยมันเป็นไงเห็นไหม เรียบร้อยเห็นไหมครับ โอ้ เกือบหมดเอาละครับแค่นี้แหละคงจะได้ชิมอยู่แค่นี้ เดี๋ยวอยู่ประมาณสัก กี่ลูกเนี่ย2 4 6ประมาณ10ลูกนะครับ ก็ไม่เป็นไร ของเราเองนะครับปลูกเองกินเองห่อเอง ไม่มีปัญหา สำหรับคลิปนี้ก็คง มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ